สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ส้มมีของหวานต่างแดนฉบับแม่ส้มมาเว้าสู่ฟังจ้ะ เป็นสาคูจ้ะ สาคูของฝรั่ง สาคูอันนี้อั่นเฮ็ดจากมันฝรั่งจ้ะ ฝรั่งเพิ่นสิเอามาเฮ็ดอั่นอาหารเช้าจ้ะ เพิ่นสิเอามาต้มใส่นม ต้มใส่นม ต้มใส่นมแล้วก็อ่าพอมันสุกแล้วเพิ่นก็สิเอากินกับอั่นโรยผงอ่า cinnamon ผงอบเชยจ้ะ เพิ่นสิเอาผงอบเชยโรยแล้วก็เอาน้ำตาลโรยกิน อ่ากินเป็นอาหารเช้าจ้ะ แต่ว่าอันแม่ส้มเห็นเม็ดมันคือจั่งสาคูแม่ส้มก็เอามาดัดแปลงเฮ็ดเป็นนั่นสาคูบ้านเราแหมจ้ะ มันก็คิดว่าคือกันล่ะจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ได้หลายอยู่ แม่ส้มต้มประมาณ อ่าหนึ่งเดซิลิตรครึ่งจ้ะ ไอ้กระป๋องนี่หนึ่งเดซิลิตรนะจ้ะ แม่ส้มใส่ประมาณ อ่าหนึ่ง อ่าหนึ่งครึ่งจ้ะหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็แม่ส้มต้มใส่กะทิจ้ะ กะทิ กะทิแต่ว่าก่อนนั้นนั่นเอาเอาน้ำผสมใส่หน่อยหนึ่งเอาน้ำใส่จากเดซิลิตรหนึ่งเลยจ้ะ เอาน้ำใส่บ่ให้มันกะทิกะทิมันสิข้นไปไหม ก็เลยเอาน้ำใส่แล้วก็ อ่าพอเอาน้ำผสมกับกะทิพอมันเดือดแล้วก็เทไอ้สาคูนี่ลงใส่จ้ะ เทสาคูใส่ แล้วก็อ่าใส่น้ำตาลน้ำใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลแล้วก็อ่าใส่เกลือหน่อยนึงจ้ะ อยากกินของหวาน พอเรียบร้อยแล้วมันก็คือสาคูบ้านเฮาอยู่จ้ะ สาคูเปียก <laughs> รู้สึกว่าเมื่อยๆอาทิตย์ที่แล้วรู้สึกว่าคล้ายๆสิเป็นไข้ก็เลยเอ้ยไอ้วันหยุดก็เลยโอ๊ยรู้สึกว่าเมื่อยล้าอยากกินของหวานคือบ้านเฮาแหมจ้ะ ได้หลายอยู่ <laughs> สาคูแม่ส้ม จ้ะคือยังสาคูแหละจ้ะสาคูคักๆนี่ล่ะ เอามาเฮ็ดสาคูใส่หมูก็ได้จ้ะ แม่ส้มเคยเอาเอามาเฮ็ดอยู่ เอาไอ้น้ำเทใส่นี่เอาน้ำเทใส่แล้วก็จั่งเทน้ำออกจากเอามาปั้นเป็นสาคูใส่หมูเห็นไหม สาคูล่ะจ้ะสาคูเปียก อยากกินนั่น ของหวานสนุก อืม พอ พอหายอยากได้อยู่จ้ะ ลักษณะคล้ายๆสาคูเปียก ถ้ามีน้ำกะทิเป็นน้ำน้ำสิโอเคแน่อยู่จ้ะ อันนี้ใส่เม็ดอันนี้หลายพด ใส่ หนึ่งเครื่อง หนึ่งจอกกับอีกเครื่องหนึ่ง จ้ะ ถ้าใส่ประมาณเดซิลิตรเดียวสิ สิสิดีก็จะมันอันนี้มันมันข้นไปไหมมันบ่ได้สดน้ำ มันบ่ชื่นใจก็ได้สดน้ำมัน น้ำกะทิน้ำ น้ำตาลหวานๆแน่สนุก เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นเนาะจ้ะ สิมืดเนี่ย พอหายอยากได้อยู่จ้ะ <laughs> อืม ใครแน่อยู่ <laughs> ทรงรู้ รู้สึกสดชื่นขึ้นมาอยู่ บ่แพงพร้อมจ้ะนี่ประมาณหนึ่งยูโรเลยจ้ะประมาณสี่สิบบาท บ่แพง แต่ว่าสาคูจาก เมืองไทยเฮาก็มีอยู่แต่ว่าต้องไปร้านไทยร้านเอเชียจ้ะแม่สมบ่ได้ไป แต่ว่าไอ้ตัวนี้ของคนฟินเนี่ยมีขายทั่วไปตามห้างจ้ะ เพิ่นซัมมะโกปูโร ซัมมะโกแปลว่ากบจ้ะซัมมะโกแปลว่ากบ ไข่กบ <laughs> ลูกมักกิน ต้มใส่นมเพิ่นกินเป็นอาหารเช้า ว่าแม่สมออกมาดัดแปลง เป็นสาคูก็คือสาคูแหละจ้ะคือเม็ดสาคูบ้านเฮาล่ะ นี่ เห็นไหม สาคูคักๆล่ะจ้ะเนี่ย เอาไปเฮ็ดสาคูไอ้ใส่หมูก็แซ่บอยู่ ของหวานอยากกินของหวาน แซ่บอยู่ อืม กินผู้เดียวนี่แหละจ้ะ ลูกเพิ่นก็บ่กินน้ำดอกใส่กะทิ เพิ่นสิกินแต่ว่าใส่นมเป็นอาหารเช้าจ้ะ นะ อืม สาคูเปียก เปียก นางตั้งหลาย อันนี้กะทิกระป๋องจ้ะ มีขายตามห้างทั่วไป ตกประมาณหกสิบบาทละจ้ะนะ แม่ส้มใส่กระป๋องหนึ่ง เอาน้ำหยอดใส่ เดซิลิตรหนึ่ง สั่นมันสิข้นไป มันมีแต่กะทิมันข้นไปจ้ะ โอเคเนาะจ้า เอาของหวานฉบับเร่งด่วน <laughs> กินให้หายหิว ให้หายอ่า กินให้หายไอ้ คิดฮอด <laughs> ให้หายคิดฮอดของหวานบ้านเฮา ฉบับฉุกเฉินจ้ะ ตามมีตามเกิด ดัดแปลงจ้ะ มีอหย่างก็เอามาดัดแปลงเอาอ่า เอามาดัดแปลงแทนใน วัตถุดิบทางบ้านเฮาหั่นแหมมันบ่มันบ่มีก็หาอันที่ว่าที่มันคล้ายๆกันเนาะจ้ะหาที่มันคล้ายๆกันมาเฮ็ด จ้ะ อืม อืมแซ่บอยู่จ้ะ <laughs> โอเคนะจ้า เดี๋ยวโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ จ้า สวัสดีจ้า